ผมจะมา เจาะลึกนะครับ ทีละนิดทีละนิดให้ดูกันอย่างช้าๆชัดๆเผื่อคนที่อยู่ไกลนะครับตัดสินใจนะครับดูรถยังไงนะครับไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำดูให้เชื่อใจนะครับและกล้าการันตีนะครับว่ารถคันนี้มันสวยจริงหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับสวัสดีแฟนคลับแฟนเพจกฤษฎาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบ กับผมนะครับเช่นเดิมตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับวันนี้ก็จะมากับรถตู้ปี สองพันสิบห้า นะครับเช่นเดิม นะครับฮอดูกลอลิงนะครับห้าเจ็ดสองศูนย์จำไว้เลยแคปไปเลยนะครับวันนี้จะมาขายแค่ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเฉพาะในคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะครับน้องตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์ มาดูนะครับเริ่มตั้งแต่นะครับโครเมียมนะครับโครเมียมสองชั้น หรือที่เขาเรียกว่าหน้ากันดั้มนะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับตัวใหม่นะครับตั้งแต่ปี สิบสี่ ขึ้นมานะครับจะเป็นลักษณะนี้และคนก็ชอบเอาหน้านี้นะครับ ไปใส่ในรถรุ่นเก่าๆทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับดูเด่นขึ้นดูเหมือนรถใหม่ขึ้นนะครับไฟหน้านะครับทั้งสองฝั่งเป็นยังไงบ้างครับ ยังขาวใสนะครับไม่มีน้ำเข้าไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟตัดหมอกยังไม่มีน้ำขัง นะครับผม ไฟตัดหมอกก็ไม่มีน้ำขังรถสภาพสวยๆเดิมๆไม่เคยตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่ยังได้นะครับมาเลยครับมาเริ่มตั้งแต่ข้างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่พวกช่องไฟก่อนนี่ยังไม่เปิดฝาโปร่งเริ่มตั้งแต่ช่องไฟนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างๆยาวไปจนถึงเสาถึงคาน ดูระหว่างนะครับความห่างนะครับเสมอกันไหม นะครับความห่างเสมอกันไหมระยะนะครับเป็นยังไงดูกับตามันสะดุดหรือเปล่านะครับภายนอกภายนอก นะครับค่อนข้างจะดูสวยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับค่อนข้างจะดูสวยนะครับขอบโยงขอบยางมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นยังไงมันแน่นหรือเปล่านะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับจะมีครีบนะครับเห็นไหมครับสองครีบนะ มาถึงนะครับข้างล่างซุ้มล้อ นะครับยางนะครับใช้ยางกู๊ดเยียร์นะครับใช้ยางนะครับกู๊ดเยียร์ก็คุณภาพนะครับผมบอกได้เลยยางกู๊ดเยียร์เป็นของอเมริกาคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับเป็นล้อกระทะฝาครอบล้อเปิดประตูทำไมวันนี้ผมถึงเปิดประตูให้ท่านลูกค้าดูเลยนะครับ เพราะผมจะไล่ไปทีละจุดแต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งรถนะครับฝั่งนู้นแต่ที่ผมเปิดประตูให้ดู ให้ลูกค้าดูว่าขอบประตูยางประตูนะครับขอบคาบกาวเดิมมันเป็นยังไง กดลงนะครับเอาไปเล็บจิกลงนะครับแต่พวกน็อตเห็นไหมครับไม่มีขยับ นะครับมาเสร็จนะครับ ประตูสวยงามนะครับ สีข้างๆเป็นยังไงบ้างเป็นเรื่องปกติครับลูกค้าครับ ทางขึ้นรถ นะครับมีสีถลงถลอกบ้างนะครับนี่คือสีรองพื้น นะครับและตรงนี้สติกเกอร์นะครับเดิมเดิมหมายความว่าไงรถคันนี้ไม่เคยเคาะไม่เคยโดนกระแทกนะครับเพราะยังมีสติกเกอร์ไว้กันลูกยางข้างล่างเห็นไหมครับ ทุกจุดนะครับต้องเก็บรายละเอียดทุกจุด นะเห็นไหมครับเดิมหมดนะครับปิด นะครับมาดูต่อ เปิดประตูนะครับท่านลูกค้าครับ เปิดประตูเสร็จอันดับแรกก่อนที่เราจะดูภายในเริ่มไล่มาตั้งแต่ขอบนี้ก่อน นะครับเริ่มไล่นะครับสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์กันกระแทกนะครับหลายคนไม่สำคัญนะครับแต่จริงๆมันสำคัญมันทำให้เราบ่งบอกนะครับว่ารถคันนี้เดิมนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยเก็บสีไม่ว่าทั้งภายนอกภายในทั้งซอกในนะครับไม่เคยเก็บถ้าเก็บนะครับผมบอกได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวก็ไม่เหลือและประตูเป็นยังไงบ้างซอกนะครับเม็ดอาร์คมีไหมนะครับยังอยู่ครบนะครับ สนใจติดต่อเข้ามารับรองคุณภาพลูกค้าจะไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับเสร็จนะครับปิดประตูนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับ ปิดประตูนะครับ ให้ดู อ่านะครับนี่นะครับ รถคันสีขาวสีเดิมๆปี สองพันสิบห้า ลูกค้าครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับท่านลูกค้าสามารถส่งเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้นะครับที่เรานะครับมีแบงค์หลายแบงค์เหลือเกินก็จะเลือกคัดสรรแต่ละแบงค์นะครับให้ลูกค้าจัดส่งเอกสารนะครับและก็ สาขาต่างจังหวัดจะวิ่งไปหาลูกค้าที่บ้านเงินโอนจองรถจัดไฟแนนซ์นะครับต้องเรียนแจ้งกันแบบนี้เลยนะครับลูกค้าครับ ที่นี่นะครับเปิดมาประมาณยี่สิบปีนะครับมีบัญชีบริษัทนะครับบัญชีเดียวที่จะสามารถโอนจองเข้าไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์ได้ บัญชีบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์จำกัด นะครับว่าเป็นเบาะสามแถวนะครับเบาะเป็นเบาะระเบิดนะครับหุ้มมาใหม่นะครับเป็นหุ้มหนังนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็พื้นนะครับไม่ซึมน้ำข้างๆจะบุด้วยหนังนะครับแล้วก็แถมม่านนะครับสีฟ้าๆใสๆมาให้ส่วนหลังคานะครับยังไม่มีริ้วรอยสกปรกสกปรกครับลูกค้าครับ ให้ดูกันทีละจุด นะรถสวยๆนะครับให้ดูกันทีละจุดนะครับท่านลูกค้าครับ มีคอนโซลกลางนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคนะครับเห็นไหมครับขึ้นลงนะครับมองได้ตามกล้องเลยนะครับขึ้นลงนะครับสะดวกสบายนะครับท่านลูกค้าครับ สนใจรถรุ่นนี้นะครับไม่ยากติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ไหนนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะครับบอกว่าขอสายตองหนึ่ง นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เยอะนะครับถ้าอยากกู้เต็มนะครับบอกได้เลยว่าผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับแล้วแต่ปีผ่อนแล้วแต่ท่านเลือกแล้วแต่ความชอบนะครับแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ผมและก็หน้าลูกค้าคือรถตู้ปี สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน ดีเซล หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ข้างหลังจะเป็นสีคีบไฟท้ายจะเป็นไฟตัวใหม่ใหญ่ขึ้นสวยขึ้นใสขึ้นมีมิติขึ้นเห็นไหมครับแล้วก็ข้างหลังนะครับขาดไม่ได้นะครับตัวนี้ ไว้มองนะครับหลังนะครับจากกระจก มองหลังนะครับตรงกลางนะครับให้เห็นนะครับอย่างชัดเจนนะครับว่าเราถอยไปถึงไหนนะครับเพราะรถตู้มันไม่ได้ติดกล้องมานะครับแล้วก็มีปัดน้ำฝนไว้ปัดเวลาเวลาเราขับฝนตกนะครับลมมันตีขึ้นมาทั้งฝุ่นทั้งอะไรนะครับสกปรกมีน้ำฉีดให้ด้วยนะครับ อ่านะครับ ที่เปิดนะครับไม่ได้เปิดให้ดูอะไรเยอะแยะเปิดให้ดูนะครับว่าข้างหลังเดิมนะครับคราบกาวเดิมเม็ดอาร์คเดิมน็อตไม่ขยับนะครับให้ดูนะครับว่าความเดิมของรถตู้ลักษณะข้างหลังเป็นยังไง แถวที่สามนะครับก็เข้าไปชิดแล้วก็มีทางหนีไฟตามกฎหมายกำหนดแล้วก็มีช่องเว้นนะครับสามารถวางกระเป๋าได้นะครับนะครับมาดูข้างหน้านะครับเปิดเสร็จปุ๊บนะครับเลขไมล์ก็จะขึ้นเลยนะครับรถคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น สี่พัน โล นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเปิดแอร์นิดนึงนะครับเพราะมันร้อนเหลือเกิน นะ เห็นไหมครับลมแรงๆนะครับแล้วก็แอร์ก็จะเป็นระบบใหม่นะครับเริ่มตั้งแต่คอนโซลมาจากฝั่งนั้นนะครับท่านลูกค้าครับ มันจะเป็นคอนโซลรุ่นใหม่นะครับแอร์แบ็กก็จะเป็นสองฝั่งนะครับไล่ลงมานะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะมีวิทยุมีเทปมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ที่วางแก้วนะครับผมชอบมากเลยคลาสสิกมาก ที่วางแก้วนะครับ คันเกียร์นะครับเกียร์ธรรมดานะครับห้า speed นะครับตัวนี้ นะสวยๆนะครับแล้วก็แอร์ก็ยังเย็นฉ่ำอยู่พวงมาลัยก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยสี่ก้านจับกระชับขึ้นออกแบบมาได้สวยนะครับตัวใหม่ minor change นะครับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าหมดนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับกับรถปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน เกียร์ธรรมดาในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าครับไม่แพงครับ ไม่แพงจริงๆและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าครับ ลูกค้าครับนี่ให้ดูตั้งแต่เพจใหม่ๆ สีเดิมๆไม่เคยทำมาร์กยังอยู่เลยครับ สีแต้ม นะ สีแต้มยังอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับ ทุกจุดนะครับทั้งห้องเครื่องนะครับนี่คือแค่ฝุ่นเกาะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดห้องเครื่องไล่มาตั้งแต่ปลั๊กหัวฉีดนะครับไล่มาตั้งแต่ท่อนะครับน้ำมันนะครับต่างๆเห็นไหมครับลูกค้าครับสีน็อตต่างๆยังแต้มสภาพเครื่องนี่โคตรดีอ่ะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับลูกค้าครับกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแล้วแต่ท่านจะเลือกปีผ่อนครับลูกค้าครับ นี่คือหน้าเดิมๆนะครับไม่เคยขยับ สีเดิมๆซอกเดิม นะครับซอกเดิมข้างในเดิมนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะ มอกงมกเห็นไหมครับ สวยงามมาก นะ สวยงามแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมน็อตไม่เคยขยับเหมือนกัน นะครับ น็อตไม่เคยขยับเหมือนกันนะครับท่านลูกค้าครับ ก็ถือว่าสวยๆนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานกฤษฎาทุกท่านเพื่อได้ทำคลิปวิดีโอ ไปสู่ท้องตลาดออนไลน์นะครับของรถนะครับ แล้วก็ใน YouTube กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับกดเข้าไปเลยนะครับใน YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เรื่องราวอัปเดตต่างๆคลิปวิดีโอต่างๆย้อนหลังจะเด้งไปให้ลูกค้าดูนะครับ นะครับก่อนจากไปก็ต้องขอฝากอีกนิดนึงปี สองพันสิบห้า นะครับฮอนุกลอลิงห้าเจ็ดสองศูนย์ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสวัสดีครับ